มาติดตามข่าวเช้ากันต่อนะคะ ช่วงนี้ยังพาคุณผู้ชมไปติดตามที่จังหวัดสงขลากันนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยพาไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่เทศบาลนครสงขลาค่ะที่เข้าไปรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ร้านค้าตามแนวริมชายหาดชลาทัศน์ตามโครงการจัดระเบียบชายหาดแล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณริมชายหาดชลาทัศน์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสวยงามแล้วก็มีความเป็นระเบียบค่ะ เมื่อวานนี้นะคะทางนายกเทศมนตรีนครสงขลานายสมศักดิ์ตันติสรณีค่ะนำเจ้าหน้าที่เทศกิจแล้วก็เครื่องจักรกลแบบนี้เนี่ยนะคะ ลงพื้นที่เข้าไปรื้อถอนร้านค้าแล้วก็ร้านอาหารตามแนวริมชายหาดชลาทัศน์ตำบลบ่อยางอำเภอเมืองสงขลา ซึ่งเป็นจุดที่อยู่ด้านหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย มีจำนวน 16 ร้านค่ะ ทั้งหมดเนี่ยเจ้าของได้ย้ายออกไปแล้ว ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ได้รับงบประมาณเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยให้มีความสวยงาม หลังจากที่ทางเทศบาลนครสงขลาได้รื้อร้านค้าออกไปทั้งหมดแล้ว ส่วนการเติมทรายบริเวณชายหาดสมิลาและหาดชลาทัศน์ทางกรมเจ้าท่าก็เตรียมจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมอีกกว่า 200 ล้านบาท เพื่อดำเนินการเติมทรายบริเวณชายหาดที่ถูกคลื่นกัดเซาะเป็นการสร้างชายหาดขึ้นมาทดแทนที่หายไป